ชีวิตนี้มันคือถนนวันเวแต่เวลาไม่เคยกลับมองสิ่งที่พ้นเลยผ่าน ฉันไม่ย้อนคืนมา เกิดมาแล้วไม่มีสิทธิ์ย้อนเวลาจะสูงหรือชันแต่มันก็ต้องไปใครจะรู้เมื่อไร ก็เป็นพ้นเท่าทานอย่างนี้เราทำอะไร เมื่อมองนาฬิกาที่วนกลับมาทุกครั้ง ก็เหมือนนับถอยหลังเวลายังน้อยลงไป ไม่จำเป็นให้ใครมาสนใจ สิ่งที่เราทำมันอาจจะนิดเดียวสวรรค์หรือนรกมีจริงไม่จริงไม่รู้ แค่ทำมันลงไปก็คงไม่เสียอะไร ได้เพียงใช้เมื่อมันได้พ้นผ่าน ก็เท่านั้นชีวิตนี้มันคือถนนวันเว และแสงเวลาไม่เคยกลับมองสิ่งที่พ้นเลยผ่าน ฉันไม่ยอมขึ้นมา เกิดมาแล้วไม่มีสิทธิ์ย้อนเวลาจะสูงหรือชันแต่มันก็ต้องไปไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ แค่มนุษย์คนหนึ่งบนโลกของคน คนดีจะวัดยังไงจะเอาแต่พูดว่าดีจะพอไหมจะพอไหมใจต้องมันแล้วกันคนเลวจะวัดยังไงไม่น่าจะไม่สำคัญแค่ไหนดีทำไมทำไมเคยทำอะไร ทำไมเคยทำอะไร จะเอาแต่พูดดี ไม่มีสิทธิ์ย้อนเวลาจะสูงหรือชันแต่มันก็ต้องไปใครจะรู้เมื่อไร ก็เป็นพ้นเท่าทางวันนี้เราทำอะไรก็เพราะเวลาไม่ย้อนคืนมาจะโลกหรือทางแต่มันก็ต้องไปก็สุดท้ายเมื่อไร เมื่อเป็นพ้นเท่าทางโลกใบนี้จำเรายังไง ขอบคุณครับ
โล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 ไม่ครับไม่ครับไม่ฮัลโหลโลโลโลฮัลโหลฮัลโหลเสียงดังๆอีกทีกับ Big Ass หนักแน่นจริงๆครับทั้งเสียงร้องเสียงเพลง หนักแน่นทุกอย่างนะครับการสังสรรค์ก็หนักแน่นสำหรับวงนี้นะครับเอาละฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยขอโทษพี่ออฟด้วยครับพูดให้เป็นสีสันเฉยๆนะครับ มาพูดคุยสักนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเชิญพี่ๆข้างหน้านี่เลยครับข้างหน้านี่เลยครับอ่าโอเคนะฮะ อยากให้ พี่ออฟเล่าให้ฟังสักหน่อยครับว่ามาร่วมงานกับภาพยนตร์ LEIO โคตรแย้ยักษ์ได้ยังไงครับพี่
อ่าก็เริ่มจากทางคุณต้นนะครับคุณต้นของ เนรมิตหนังฟิล์มนะครับก็โทรมาว่าโทรมาชวนว่าอยาก ได้เพลงประกอบหนัง เรื่องนี้ครับเรื่อง LEIO เนี่ยครับ เขาคิดถึงเพลง หนักๆของพวกเราอย่างเช่นยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ มันก็เหมือนเข้าทางพวกเราอยู่แล้วเราก็เราก็
เน้นหนักๆอยู่แล้วชอบหนักๆครับพี่
ชอบ ครับครับ
เอามาหมายถึงเสียงเพลงครับพี่ครับผม
แป๊บหนึ่งฮะเหนื่อยฮะ
อ๋อครับ ครับครับต้องเข้าใจนะฮะว่าเออ
ครับผมอายุมันก็ไม่ใช่
ครับ ครับผมครับ
ทีนี้ทีนี้เราเราก็เลยรู้สึกว่าในอัลบั้มใหม่ของพวกเราเนี่ยมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งก็ ก็หนักหน่วงแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมาะกับหนังแอคชั่นผจญภัยเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วส่วนเนื้อหามันก็พูดถึงพูดถึงทางรอดเดียวที่เราจะรอดจาก ทุกสิ่งทุกอย่างได้คือเราต้องเดินหน้าอย่างเดียว
อ่า
เราเกิดมาแล้วเราเราไม่มีทางย้อนเวลาได้เราต้องมุ่งหน้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เลยส่งให้ทาง
ครับผม
ค่ายทางพี่ต้นฟังว่า เหมาะสมไหมอะไรเงี้ยก็ ก็ ในใจลึกๆก็คิดว่า พี่เขาน่าจะชอบนะอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าถ้าไม่ชอบหรือไม่เข้าเราก็รู้สึกว่าโอเคอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
พี่ก็หายไปสามวันแล้วก็
โห ครับรายละเอียดยิบเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
ครับผม
สามวันมีเคว้งๆนิดนึงนะครับครับครับ
แล้วก็โทรกลับมาว่าเอ้ยโอเคนะครับพี่อะไรเงี้ยชอบอะไรเงี้ย
ชอบ อ่าโ
มา ก็ยินดีเลยแล้วส่วนตัวเราก็เข้าไปดู teaser เข้าไปดูตัวอย่างหนังอะไรของเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วก็ตื่นเต้นครับ เพราะ
ครับ
ผมว่าหนัง ซี จี หนัง monster เนี่ย ประเทศไทยเราห่างหายไปนานแล้ว แล้วก็
ครับผม
ก็นับถือความใจกล้าของ
อืม
พี่ๆเขาแบบอยากกล้าทำพวกเราก็อยากจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่สนับสนุนคนไทยด้วยกันสร้างหนังดีๆครับ
ครับผม ขอบคุณพี่ออฟนะฮะจริงๆที่ฟังเมื่อกี้นี่นะรู้สึกเลยว่าอยากวิ่งใส่แย้เหมือนกันนะครับ คือเพลงเพลงมันหนักแน่นมาก แย้เยอะก็มาเถอะใส่ได้เลยนะครับ เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มใหม่ด้วยซึ่งจะโปรโมทวัน
อ่าใช่ครับ
สิ้นเดือนนี้ป่ะฮะ
เอ่อใช่ครับช่วงปลายเดือนพอดี
ยังไงบ้างฮะพี่เจ๋งผลงานชิ้นนี้ครับ
ก็ช่วงปลายเดือนเราจะวางอัลบั้มแต่ว่าก่อนจะไปวางอัลบั้มวันที่สิบเราก็มีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มด้วย
อ่า
ตอนนั้นนะใช่ครับก็เพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในในอัลบั้มครับเป็นเพลงใหม่
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญคือที่เราเล่นเมื่อกี้ วันนี้คือเล่นสดครั้งแรกด้วยไม่ไม่ไม่เคยไปเล่นอะไรที่ไหนนี่คือครั้งแรกเลย
ครับผม โอ้โห
ก็จะตื่นตื่นเหมือนแย้หน่อยแล้วก็
ครับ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 
สภาพเราก็จะเหมือนแย้
ไม่ตื่นทั้งมันมากครับ
ชื่ออัลบั้มอะไรฮะชื่ออัลบั้มอะไรฮะอัลบั้มใหม่
ชื่อลายนิ้วมือด้วยชื่ออัลบั้มนะครับชื่อลายนิ้วมือ
อ่าส่วนเพลงนี้ชื่อ One Way
One Way ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวได้ติดตามทั้งภาพยนตร์นะครับ รวมถึงผลงานของพี่ๆ Big Ass ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รบกวนแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะครับเดี๋ยว